วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ย ซึ่งทำจากเปลือกมังคุด เปลือกไข่ เปลือกมะนาว เปลือกหัวหอม เปลือกหัวกระเทียม ซึ่งปกติเราก็จะทิ้ง แต่ว่าเราจะนำเขามาใช้เป็นประโยชน์ในการ มาใส่ใน ต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองทำนะครับ ได้ผลอย่างไรนั้น เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับ อันนี้เรามีต้นไม้อยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เราก็ โรยไปเลยครับ เป็นการป้องกันเชื้อราด้วย เป็นการให้ปุ๋ย สารอาหารแก่พืช ไปในตัว แล้วก็ใส่ประมาณนี้ว่าใส่ประมาณ2ช้อนนะครับ อันนี้กับบอนสีของเราที่เรามีอยู่ นะครับ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอาจจะไม่งามนัก แล้วก็ใส่ลงไป นะครับใส่ไปประมาณ2ช้อนประมาณนี้ ช้อนก็ได้ เป็นการกำจัดเชื้อรา ไล่มดไล่แมลงด้วย นะ ใส่ลงไปเลย ให้ไปเลย นี่คือ ขยะ ที่เราจะทิ้งแต่เราไม่ทิ้งเราเอามาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนวิธีการขั้นตอนในการทำนั้นทำอย่างไรบ้าง ก็ติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านจะมา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากเปลือก มังคุด เปลือกไข่ เปลือกมะนาว เปลือกกระเทียม เปลือกหัวหอม เพื่อนำเอาไป ลด โรยโคนต้นไม้ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ก็อาจจะมีเชื้อรา มีมด มีแมลง เราก็จะนำเอาส่วนนี้ไปโรยโคนต้นไม้ ซึ่งปกติ เปลือกมังคุด หรือเปลือกไข่ เปลือกมะนาว เปลือก กระเทียม เปลือกหอมนี่เราก็รับประทาน สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ส่วนนี้เป็นส่วนที่เหลือ ปกติเราก็จะทิ้ง แต่ว่าวันนี้เราไม่ทิ้ง เราจะนำมา สิ่งของนี้มาตากแดดเพื่อที่นำมาใช้ประโยชน์ต่อไป อันนี้ก็เป็นขยะเรียกง่ายก็เป็นขยะ แต่ว่าเรานำมาใช้ประโยชน์นี้ก็เป็นเปลือกมังคุดที่เรารับประทานเราก็ตากแดดไว้ อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่ เปลือกมะนาว เปลือกหัวหอมนะครับ เปลือกกระเทียม เราก็ ตากแดดไว้หลายวันแล้วตากแดดแห้งนะครับนี่เราก็มาตากแดดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะบดนะฮะเดี๋ยวเราจะนำสิ่งนี้ไปบดเพื่อนำเอาไปโรยโคนต้นไม้ นะครับ โคนต้นไม้และนี่ก็ ปกติเราก็ทิ้งกลายเป็นขยะมูลฝอยนะ พริกเราก็มีนะก้านพริกก้านอะไรครับ เราเอามาหมดเลยเราไม่ทิ้งเลยครับส่วนของทุกอย่างที่เรารับประทานเหลือเป็นเปลือกเราไม่ทิ้ง เรานำเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อไป ไปครับ เดี๋ยวเราไปปั่นกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้าน เราจะมาปั่น เปลือกมังคุด เปลือกมะนาว เปลือกไข่ เปลือกหอม เปลือกกระเทียมที่เราได้ตากแดดไว้นะครับ ปกติสิ่งเหล่านี้ ก็คือขยะมูลฝอย ที่เราต้องทิ้ง แต่เห็นว่า มันน่าจะมีประโยชน์เราก็เลยมาทำการนำเอามาตากแดด เพื่อที่จะเอา ทำมาเป็นปุ๋ย สำหรับใส่ต้นไม้นะครับ การปั่นแล้วก็ใส่ประมาณ 3 กรัมนะครับใส่ประมาณ 3 กรัม เพื่อที่จะได้ปั่นให้ละเอียด นะครับ ถ้าใส่มากไป ก็อาจจะไม่ละเอียดได้เนื่องจากว่า ขอบมันแข็งนะครับเปลือกมังคุดแข็ง เราก็ใส่ลงไปนะครับ เราก็จะใส่ใน เบอร์ที่5นะครับใส่เบอร์ 5 ซึ่งเครื่องปั่นก็เป็นเครื่องปั่นเบอร์ 5 ก็เป็นส่วนที่เป็นการปั่นน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็เป็น โถเก่านะครับ เราก็เปิดเครื่องปั่น ก็ปั่นพอประมาณนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการปั่น เพื่อที่จะให้ละเอียดนะครับ ก็ใช้โถเก่านะครับ โถใหม่ก็เอาไว้ปั่นสำหรับปั่นน้ำผลไม้ อันนี้เป็นโถที่เรา ใช้มาแล้วนะครับ เราก็เลยเอามาปั่น แล้วเราก็ซื้อโถใหม่อีกใหม่หนึ่งโถสำหรับปั่นน้ำผลไม้ นะครับ เราก็ปั่นตอนปั่นเราอาจ จะตะแคงบ้างนะครับ เพื่อให้มันละเอียดทั่วไปนะครับ เราลองเปิดดูสักนิดหนึ่ง นะครับว่าละเอียดแล้วหรือยังนะครับ ถ้าละเอียดแล้วเราก็เทออกนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ละเอียดเราก็จะทำการปั่นใหม่ นะครับ ปั่นให้มันละเอียด ที่สุดเท่าที่ละเอียดได้นะครับ เพื่อที่จะนำเอาไปโรยต้นไม้ กลายเป็นปุ๋ยพืชก็จะได้ ดูดซับสารอาหารได้ง่าย ก็ใช้เวลา สักครู่หนึ่งนะระหว่างที่ปั่นเราก็สามารถที่จะโยก ทางปั่นเพื่อให้ ใบมีดได้ทำการตัด เปลือกมังคุด ได้ทั่วครับเมื่อเราปั่นคิดว่าละเอียดพอแล้วเราก็เทใส่กระบะไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เอาไปใส่โหลต่อไป นะครับแล้วก็เท นะครับ จากนั้นเราก็จะ นำส่วนที่เหลือปั่นอีก ก็ย้ำว่าใช้ประมาณ3กำมือนะครับถ้าใช้มากกว่านั้น อาจจะ เครื่องอาจจะไม่ทำงานเพราะว่าเปลือกมังคุดแข็งนะครับงั้นเราก็ใช้ประมาณ3กำมือ นะครับ เราก็ปั่นนะครับ เราก็ปั่นอย่างนี้จนกว่าจะหมดนะครับอันนี้เราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ใช้เวลาในการปั่นสักครู่หนึ่งนะเพราะเราทำเยอะก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับจะปั่น แล้ว ก็ปั่นที่เลข5นะครับในเครื่องซึ่งเป็นการปั่นส่วนที่เรียกว่าเป็นการปั่นน้ำแข็งครับเพื่อที่ให้ใบมีดนั้นตัดเปลือกมังคุดได้อย่างดีนะครับ ระหว่างปั่นก็ควรจะ ตะแคงอันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านเป็นการ ทำอาจจะไม่ใช้เชิงหลักวิชาการเป็นการทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากประสบการณ์ที่ ทำแล้วใช้แล้ว ก็เห็นว่าเป็นผลเราก็เลยนำ มาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมลองเอาไปปฏิบัติดูสังเกตว่าเกษตรวิถีชาวบ้านนั้นส่วนใหญ่เราจะ นำของเหลือใช้นะที่ว่าเราทิ้งให้เป็นขยะแต่เราว่าเราจะไม่ให้เป็นขยะเราจะนำเอามาใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เราปั่นแล้วก็เสร็จเราก็จะเท ใส่ กระบะไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ ใช้ในโอกาสต่อไป นะครับ
ครับส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะมาปั่นต่อ ตอนนี้เราก็ปั่น
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ประมาณเกือบเต็มกระบะนี้นะครับ
แล้ว เราจะมาตากแห้ง พอเราปั่นเราก็ตาก
พอดีเมื่อเราปั่นแล้วเราก็สามารถที่จะตักเก็บใส่ไว้ในขวดโหลก่อนก็ได้เพื่อที่จะนำไปใช้ในวันต่อไป
ได้ เยอะวันนี้เราก็ปั่นยังไม่รู้
แล้วก็เก็บใส่ขวดโหลไว้
ว่าค่อนข้างเยอะเราก็ปั่น
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นะครับเราก็เลยนำส่วนหนึ่งนั้นเก็บไว้เพื่อใช้ใน
ครับสำหรับ เกษตรวิถีชาวบ้านในวันนี้ก็มาติดตามการ
โอกาสต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นการ ทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากเปลือกมังคุดเปลือกมะนาว เปลือกหอมเปลือกกระเทียมก้านพริก สำหรับท่านที่ชมแล้วนะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำแนวการต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้ว่าเกษตรวิถีชาวบ้านนะครับเราทำแบบชาวบ้านเกษตรนั้นไม่ใช่เรื่องยาก นะครับทุกคนสามารถทำการเกษตรได้แม้ไม่มีที่เราก็สามารถ ทำการเกษตรได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ นะครับขอกำลังใจจากผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเกษตรวิถีชาวบ้าน